สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวก็จะพาท่านผู้ชมมาดูสำหรับอีกวิธีการนะคะ ในการจัดแต่งฤาษีผสมค่ะ ที่เห็นเนี่ยก็คือที่ดาวเคยทำคลิปไปนะคะ เป็นการจัดแต่งแบบทรงสูงค่ะ วันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ และนี่นะคะก็เป็นอีกแบบที่ดาวนำเสนอค่ะ คือดาวทำไว้แล้วแหละ มันจะเป็นทรงคล้ายๆทรงต้นไม้นะคะ แล้วก็วันนี้ดาวจะตัดแต่งให้ดูกันค่ะ สำหรับการเลี้ยงฤาษีผสมนะ เราต้องทำการตัดแต่งบ่อยๆนะ อย่างต้นนี้พอเขาเริ่มมีดอก ดาวก็จะตัดดอกออก แล้วก็เวลาตัดเนี่ย ตัดเฉพาะส่วนยอดๆนะคะ ไม่ต้องแบบว่าตัดเยอะนะ เพราะว่าถ้าเราตัดเยอะเนี่ยจะทำให้เสียทรงค่ะ อันนี้ดอกยาวเลยก็เอาออกเลยนะคะ ยิ่งถ้าเราเด็ดยอดบ่อยๆเนี่ย ก็ยิ่งทำให้เขาเป็นทรงพุ่มค่ะฤาษีผสมเนี่ยบางคนบอกว่าพอต้นแก่แล้วก็จะโทรมไปจริงๆอยู่ที่การเลี้ยงดูบำรุงดูแลนะคะ ถ้าเราดูแลดีๆแล้วเนี่ย ต้นเขาจะไม่โทรมนะคะ แล้วก็จะสวยมากๆด้วยค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ ต้นนี้เนี่ยเราเลี้ยงมานานแล้ว แล้วก็ตัดแต่งไปเรื่อยๆค่ะ ถ้า ดินแน่นก็ทำการเปลี่ยนดินนะคะ อันนี้ดาวก็จะตัดส่วนล่างๆเนี่ยออกไปเลยแบบนี้นะคะ เพราะว่าจะให้ทรงเขาเนี่ยสูงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ดาวก็จะให้ดูกิ่งตรงนี้นะคะ ที่ดาวตัดกิ่งไว้เห็นไหมพอตัดปุ๊บเขาแตกมาเป็นสี่ยอดเลย เนี่ยค่ะ พอตัดปุ๊บ เขาก็แตกสี่ยอดเลย แตกเยอะยิ่งกว่าเดิมค่ะ ทำให้ยิ่งเป็นพุ่มสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยดาวจะทำอีกต้นหนึ่งให้ดูกันค่ะ สำหรับต้นเล็กๆบางคนอาจจะแบบว่านึกไม่ออกนะว่าจะทำให้เขาเป็นทรงแบบนี้เนี่ยได้ยังไงค่ะ และต้นนี้นะคะก็เป็นต้นที่เราชำไว้แล้วก็เนี่ยต้นเขาก็สูงกิ่งก้านเยอะแยะแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราตัดกิ่งข้างล่างออกเลยค่ะ ตัดใบตัดกิ่งนะ ให้สูงตามที่เราต้องการค่ะ อันนี้เราก็ ตัดประมาณนี้ ไม่ต้องเสียดายนะ ให้สูงประมาณแบบว่าเป็นพุ่มแล้วอย่าลืมนะคะ ตัดส่วนยอด เพื่อที่เขาจะได้แตกเป็นพุ่มใหญ่ๆค่ะ พอตัดเสร็จก็จะได้ทรงแบบนี้นะคะ ต้นก็จะอ่อนๆโอนเอ็น เพราะว่าต้นนี้เนี่ยเขายังไม่แก่มาก เพราะฉะนั้นดาวจะช่วยดามค่ะ ดาวใช้ตะเกียบนะคะ มาปัก แล้วก็ใช้ เคเบิลไทหรือว่าสายรัดของเราเนี่ยรัด เพื่อให้ต้นเขาตรงแค่นี้เองค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะเริ่มเห็นเป็นทรงพุ่มแล้วนี่ ต้นนี้นะคะสำหรับ ฤาษีผสมอีกต้นหนึ่งต้นนี้ยังไม่แก่นะ พอแก่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นพุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนฤาษีผสมที่เราตัดไว้นะคะ ที่เราตัดกองกองไว้เนี่ยอย่าไปทิ้งนะ เราสามารถเอาไปใช้ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นกิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราตัดออกมานะคะ ก็เนี่ยจิ้มลงไปเลยที่กกของต้นใหม่ที่เราทำนั่นแหละ ตัวนี้เราก็จะได้ฤาษีผสมต้นเล็กๆสำหรับเอาไว้ทำฟอร์มต้นใหญ่ต่อไปนะคะ หลังจากที่ปักเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ฤาษีผสมต้นเล็กๆอีกเพียบเลยค่ะ ทีนี้ก็เอาไปรดน้ำแล้วก็วางไว้ที่ร่มๆก่อนนะคะ และนี่นะคะก็เป็นการจัดแต่งฤาษีผสมอีกแบบหนึ่งค่ะ ทรงนี้ก็จะเป็นทรงคล้ายๆต้นไม้นะ เป็นพุ่มข้างบนสวยๆแบบนี้ยิ่งฤาษีผสมต้นแก่ๆเนี่ยสามารถเอามาทำได้สวยงามมากๆเลยค่ะ ยิ่งแก่พุ่มก็ยิ่งสวยนะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ ที่บ้านถ้ามีฤาษีผสมเนี่ยอย่าปล่อยให้โทรมนะ ก็ลองเอามาทำตามแบบนี้ สวัสดีค่ะ